ราวซึ่งจะเป็นการเอาคืนนะครับของสวอุปกิตนะครับเขาเป็นคู่ คู่คู่แค้นกันนะครับ เป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะครับ เป็นคนคนอยู่คนละสภานะคืออุปกิตกับรังสิมันต์โรมอะสสกับสวนะก็อยู่ในยุคเดียวกัน นะครับผมต้องเข้าประชุม สภาใหญ่รวมกันทั้งสองสภาเวลาเขา พิจารณากรณีใหญ่ๆนะที่ต้องใช้ทั้งสวและก็ทั้งสส เขาก็ มีปัญหากันมาโดยเฉพาะรังสิมันต์โรมเนี่ยเป็นคนปลุก เป็นคนดึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสวอุปกิตอะออกมาแฉ ออกมาทำให้เรื่องราวบานปลายใหญ่โตไปถึงขนาดนี้จนโดนยึดทรัพย์ไปก็หลายร้อยล้านบาทโดนตั้งข้อหาก็หลายข้อหาด้วยกันสำหรับสวอุปกิตนะครับผม ก็จะฟังความข้างเดียวจะพูด โจมตีข้างเดียวมันก็ไม่ใช่วิสัยของกฤษพลเดชวิสัยนะครับก็ต้องพูดทั้งสองข้างวันนี้ก็จะเอาเรื่องราวที่สวอุปกิตเขาออกมาบรรยายออกมานำเสนอกับสาธารณชนให้พวกเราได้ฟังกันนะครับคือเรื่องของเรื่องเขาบอกว่ารังสิมันต์โรมเนี่ย กับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งใช้ทฤษฎีสมคบคิดครับเพราะว่ามีนายตำรวจคนหนึ่งซึ่งเป็นสามีของทนายเจมส์ นะทนายเจมส์เป็นเพื่อนของตำรวจคนที่ไปจับไอ้ตูนมินลักนี่ครับเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทกันข้อมูลเลยออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ปรากฏว่ามีการตั้งกรรมาธิการ กรรมาธิการชุดที่ชื่อว่าความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศโอ้โหชื่อแม่งยาวมากเลย โคตรยาวเลยเอาไม่เอาให้มันยาวกว่านี้เอาให้ครบไปหมดเลยไหมนะก็คือรังสิมันต์โรมเป็นประธานกรรมาธิการคนที่เป็นประธานกรรมาธิการได้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จในอาชีพการเมืองอนาคตก็ส่วนมากก็จะเป็นรัฐมนตรีเกือบทุกคนนะครับบางคนเป็นสสมาห้าสมัยแล้วยังไม่มีสิทธิ์ย้ำไปเป็นประธานกรรมาธิการเลยเป็นก็ได้แค่รองประธานกรรมาธิการเท่านั้นเองก็แสดงว่าไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพนักการเมืองเท่าที่ควรนะครับผมเรื่องต่อไอ้กรรมาธิการชุดนี้นะครับเกิดมีการแต่งตั้ง พันตำรวจโทธีรวัฒน์ปัญญาธรรมกุลนะครับซึ่งเป็นสามีของทนายเจมส์เนี่ยเป็นกรรมาธิการและ ไอ้ตำรวจคนเนี้ยเป็นเพื่อนกับพันตำรวจโทมานะพงษ์วงศ์พิวัฒน์สารวัตรพญาไทนะครับที่จับกุมตุลมินรัตน์ ได้รับแต่งตั้งเป็นเลขาคณะกรรมาธิการ แล้วก็แสดงบทบาทในการอภิปรายเรื่องตั๋วตำรวจในการประชุมกรรมาธิการด้วย นั่นน่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นทฤษฎีสมคบคิด เพราะเขามีความสัมพันธ์กันไง ก็เลยมาโจมตีของสวอุปกิตไงเพราะว่าดีก็ดีจับกุมตินมินรัตน์เนี่ยแหละตุลมินรัตน์ก็เชื่อมโยงมาถึงตนแล้วก็พยายามออกหมายจับโดยมิชอบเพื่อทำลายความชอบธรรม แล้วก็หาเสียงให้กับพรรคตัวเองนะนอกจากนั้นแล้ว ก็ยังซะว่ามันก็เป็น ที่โจมตีสภาผัวสภาเมียสภาฝากเลี้ยงตัวเองก็ทำซะเองก็เป็นทำนองนี้แล้วก็บอกอีกว่า กรรมาธิการชุดนี้ใช้กลไกสภาโดยไม่ถูกต้อง ก็คือมีการเรียกตัวแทนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาชี้แจงปัญหาไฟฟ้าขัดข้อง ในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอ้างว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนแต่จริงๆแล้ว รังสิมันต์โรมต้องการใช้กลไกกรรมาธิการเรียกเอกสถานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำสัญญาซื้อขายไฟกับบริษัทอันลัว พี แอน อี เพื่อหาทางโจมตีตนเอง นั่นแหละก็สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ ก็ยังเคลือบแคลงสงสัยกรณีตั๋วปารีสว่าไม่มีความคืบหน้าเลยกรรมาธิการจะสร้างความกระจ่างได้อย่างไร ผมอยากจะถามว่าอนุกรรมาธิการตั๋วปารีสจะตั้งได้กี่โมงนะครับก็เป็นการตอบโต้ไงคือสวอุปกิตก็บอกแล้วก็รังสิมันต์โรมก็ไม่เท่าไหร่หรอกตัวเองก็มีแผลตัวเองก็ไม่ได้มีความชอบธรรมอะไรสักเท่าไหร่หรอกนั่นแหละครับคือสิ่งที่เขาจะบอกก็ไม่เป็นไร ยังไงก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป นะใครจะผิดใครจะถูกก็ว่ากันไปถ้าอุปกิต ผิดก็ติดคุกติดตารางกันไปก็เท่านั้นเองถ้ารังสีมันผิดก็ติดคุกเพราะว่ารังสีมันไม่ได้ผิดอะไรนะผิดตรงที่สวอุปกิตนั้นฟ้องคดีหมิ่นประมาทรังสีมันเท่านั้นเป็นคดีจิ๊บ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 รังสีมันไม่กลัวหรอกรังสีมันโดนมาเป็นสิบสิบคดีโดนมาเยอะมากและคดีแต่คดีก็รุนแรง มากนะแล้วก็ใหญ่โตมากจริงๆในอนาคตของการเป็นสสหรือของการทำงานการเมืองของรังสิมันต์โรมอ่ะมันก็เสี่ยงนะเพราะมันมีคดีเยอะมันก็อาจจะพลาดสักคดีสองคดีถ้าคดีไหนพลาดศาลตัดสินให้จำคุกนะแม้แต่วันเดียวนะไม่ให้ประกันตัวก็มีสิทธิ์หลุดจากการเป็นสส จริงๆก็ต้องว่ากันไปมันมีราคาที่ต้องจ่ายทั้งนั้นแหละครับ มันก็เป็น จะว่าดวงไหมก็ไม่ถึงกับดวงอ่ะพวกทุกราวมันมีเรื่องราวแต่บางทีเราก็พลาดได้บางทีอาจจะตายน้ำตื้นก็เป็นได้แต่การที่รังสิมันต์โรมประสบความสำเร็จมาถึงขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยจริงๆนะเพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นนักศึกษาธรรมดาเคลื่อนไหวธรรมดาแล้วก็มีคนอีกเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันคนก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยแต่รังสิมันต์โรมมาเป็นสสและเป็นประธานกรรมาธิการด้วยสุดยอดเลยการเป็นประธานกรรมาธิการหรือเป็นกรรมาธิการเวลาเรียกหน่วยงานของรัฐมานะโอ้โหมันก็ใหญ่โตเลยไอ้พวกอธิบดีไอ้พวกเบอร์ต้นๆขององค์กรนะก็ตัวรีบยืนแทบกับ กำหันจนหำซีดอ่ะเพราะว่ากลัวไงกลัวตัวเองมีความผิดเพราะกรรมาธิการมันสามารถเรียกเอกสารต่างๆได้บางทีมันก็มีชะงักติดหลังไงแต่ถ้าข้าราชการที่แม่งไม่กลัวใครที่สุจริต ไม่เคยโกงอะไรก็ไม่จำเป็นต้องกลัวหน้าไหนให้พ่อกรรมาธิการก็ไม่ต้องกลัวเอาจริงๆนะแต่ถ้าแม่งโกงไง อย่าว่าแต่ลูกเลยหลานกรรมาธิการก็ต้องกลัวเพราะกูทำผิดจริงนะครับแล้วผมจะบอกให้เดี๋ยวนี้แม่งไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกไอ้พวกมึงไอ้โกงพวกแดกพวกระยำพวก ทำคอร์รัปชันทั้งหลายมันเจอกันชาตินี้แหละมึงติดคุกกันเป็นแถวเลยเดี๋ยวนี้แม่งแค่เรียกรับเงินหมื่นหนึ่งยังโดนไล่ออกจากงานเลย ตอนเนี้ยมันมีแล้วกระแสโซเชียลมันดังมากๆมันสามารถจะขจัดเป่าเป่าการคอร์รัปชันได้ ก็ขอให้ทุกคนแม่งตั้งสติดีๆนะมึงอย่าไปแดกกันมากอย่าไปเห็นแก่เงินกันมากเดี๋ยวมึงก็จะต้อง ไปอยู่ในคุกอยู่แบบจนๆอยู่แบบอดอยากนอกคุก ดีกว่ากูจะบอกให้นะพวกมึงไอ้ที่ใหญ่โตทั้งหลายแหละนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอในมุมของผมแล้วก็บอกพวกพวกทุกคนว่ามึงไม่ต้องรีบรวยหรอกมึงอยู่อย่างเงี้ยวันวันหนึ่งมีกินอิ่มครบสามมื้อมีที่ซุกหัวนอน ก็พอแล้วอย่าอะไรมากมายเลยไม่เป็นโรคไม่ป่วย ยังเดินได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วของการเป็นคนนะครับผม แล้วก็ มาซื้อหนังสือผมหน่อยหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ผมบรรจงสร้างเขียนอย่างตั้งใจมากๆเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทแล้วคนเอาไปอ่านถ้าเกิดได้ประโยชน์มันก็เป็นอานิสงส์กับผมนะครับผมก็จะเกิดบารมีขึ้น ผมก็จะ มีความสุข <laughs> มากขึ้นนะครับผมอ้าว เงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแล ผู้ยากไร้กับหมาจรจัดแต่พอบอกดูแลผู้ยากไร้ดูแลผู้ยากไร้ไม่ค่อยมีคนซื้อเลยครับแต่บอกดูแลหมาจรจัดคนซื้อเยอะคนซื้อมาแล้วคอมเมนต์มาด้วยช่วยน้องหมาช่วยน้องหมานะครับ ไม่ค่อยมีช่วยน้องคนเลยนะครับแสดงว่าคนเราอ่ะมันเห็นใจหมามากกว่าเห็นใจคนนะจริงๆนะครับเพราะบางบางทีคนนะมันก็ บางทีไปช่วยมันนะ มันก็เหมือนช่วยหมา สังเกตไหม ช่วยคนรอบข้างเราเวลามันทะเลาะเรามันผิดใจเรามันก็เอาไปด่าเอาไปนินทาครับส่วนหมา เวลาเราไปถีบมันมันก็ไม่เอาเราไปนินทาสักพักหนึ่งมันก็วิ่งกระดิกหางหาเรานะครับเพราะฉะนั้น จริงๆอยู่กับหมามันก็จะมีความสุขกว่าอยู่กับคนนะครับผม เอาติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์และก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ แล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาด้วยท้ายคลิป มีสินค้าดีๆแล้วอย่าดูอย่างเดียวนะช่วยซื้อด้วยนะถ้ามีเงินมีทองก็ช่วยซื้อช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับผมอ้าวในนั้นก็มีกระถางแคนตัสครับเป็นไงโคตรสวยแหละสวยไหม สวยสวยชิบเป๋งเลยสวยชิบหายเลยใช้เวลาทำสามชั่วโมงเนี่ยเอากาวร้อนนะบรรจงแต้มนะเอาได้มานะแต้ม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 สามชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้หมื่นหนึ่งใบอ่ะเขาไม่ได้ฝีมือเดียวเขาใส่จิตใจเขาใส่ความรู้สึกไปในนี้ด้วยแล้วแม่งขายร้อยเก้าสิบบาทอ่ะโคตรถูกเลยไม่ซื้อก็แย่เลยนะช่วยซื้อกันหน่อยนะครับพร้อมอ้าววันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ